อ่าครับผม อ่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้ ผมนะครับสุทัศน์นะครับจะมา แนะนำวิธีการจัดการกับ Account ของ Google นะครับใน Google Chrome นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเวลากดลิงก์ของโรงเรียน หรืออากดลิงก์ Meet นะครับที่ต้องอใช้อีเมลโรงเรียนเข้าเนี่ยแล้วเกิดปัญหามันสลับ Account ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าการจัดการ Account ใน Google Chrome เนี่ยเขาทำยังไงนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้เปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอหน้าแรกนะครับ อันนี้คือหน้าแรกเนาะหน้าแรกของ Google Chrome Default ของมันจะเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับ ทีนี้การจัดการ Google Chrome นะครับจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนที่อยู่ด้านในของ Account อ่าส่วนที่อยู่ด้านในของ Account นะครับก็คือส่วนนี้ ส่วนที่อยู่ด้านในนะครับ มันจะสามารถเพิ่มบัญชีตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มบัญชีแล้วก็เพิ่มบัญชีไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับ บัญชีสูงสุดที่มันเพิ่มได้ก็คือ สิบ บัญชีครับ อ่าสิบ บัญชีต่อหนึ่ง Google Chrome นะครับ ต่อหนึ่ง Google Chrome นะครับ ทำไมถึงบอกว่าต่อหนึ่ง Google Chrome นะครับ เพราะว่าในส่วนที่สองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของการจัดการบัญชีผู้ใช้ครับ มันเป็นโปรไฟล์โปรไฟล์ที่อ่ามันจะมันจะแบ่งมันจะแบ่งโปรไฟล์ให้เราอะครับ อย่างเช่น เรากดไปที่จัดการตรงนี้ครับ จัดการอ่าพอกดมาแล้วนะครับ อ่ามันจะเจอ Account ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ บางท่านอาจจะมีแค่หนึ่ง Account นะครับ หรือหนึ่ง หนึ่ง โปรไฟล์ บางท่านอาจมีแค่หนึ่งโปรไฟล์ ของผมจะมีอยู่หลายโปรไฟล์นะครับ เพราะว่าผมจะให้หนึ่งอีเมลของผม หนึ่งอีเมลของผมเป็นหนึ่งโปรไฟล์ อ่า อันนี้ก็เป็นอีเมลส่วนตัว อันนี้ก็เป็นอีเมลของมหาลัย อันนี้ก็เป็นอีเมลอ่าที่ใช้ทำ YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมลของโรงเรียนนะครับ นี่คือหนึ่ง หนึ่งอีเมลต่อหนึ่งโปรไฟล์นะครับ ในกรณีที่อ่าเราต้องทำการกรุ๊ปอีเมลเข้าด้วยกันนะครับ ผมก็จะใช้หนึ่งอีเมลไอ้หนึ่ง หนึ่งโปรไฟล์ต่อหลายอีเมลนะครับหนึ่งโปรไฟล์ต่อหลายอีเมล อย่างเช่น อันนี้ครับที่เราจะทดสอบอ่าสอบกายสอบปลายภาคนี้นะครับ เราทดสอบต่อปลายภาคเนี่ย ผมก็เวลาจัดการลิงก์จัดการ Google Classroom นะครับ ก็ต้องสร้างโปรไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่อีเมลที่มีทั้งหมดเข้าไปนะครับ อ่าผมจะคลิกขึ้นมาให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งโปรไฟล์ มันเป็นโปรไฟล์ใหม่ก็คือ Google Chrome คนคนละอันเลยครับ มันแยกกันเลย มันแยกกันกับอันเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะเป็น Google Chrome ที่เปิดมาพร้อมกันสองอัน แต่มันจะเป็นคนละโปรไฟล์ครับ อ่า เพราะว่าเราลงชื่อเขาใช้ด้วยอีเมลแรกคนละอันกันนะครับ อ่าเรามาดูอันนี้นะครับ มาดูอันนี้โปรไฟล์ที่ผมบอกว่ามันมีอีเมลในนี้เยอะมากนะครับ ก็คือเราลองคลิกตรงนี้ครับ ในส่วนด้านในนะครับ คลิกขึ้นมาแล้วครับ มันก็จะมีอีเมลที่เราลงทะเบียนเข้าไปครับ ก็คือเราเพิ่มบัญชีตรงนี้ เพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ การเพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกก็คือมันมันได้มากสุดคือสิบบัญชี รวมกับอันนี้ด้วยนะครับ รวมกับอันแรกด้วย อันนี้ผมผมลงทะเบียนไว้แค่แปดบัญชี เพราะว่าเพราะว่าอีกโปรไฟล์หนึ่งนะครับ โปรไฟล์อันนี้นะครับ ผมก็เอาไว้อีกเจ็ดบัญชีนะครับ ผมไม่อยากให้มันไปหนักอันใดอันหนึ่งมากเกินไปนะครับ เวลาจัดการมันก็จะได้เป็นกลางๆหน่อยนะครับ อันนี้แค่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็อันนี้ก็อีกหนึ่งโปรไฟล์เห็นไหมครับ มันก็จะแยกกันมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมลงทะเบียนด้วยอีเมลที่เป็นอ่าอ่า academic เก้านะครับ อันนี้ก็เป็น academic หนึ่งนะครับ มันก็เลยเป็นคนละสีเป็นคนละธีมกันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็แล้วแต่อีเมลแรกที่ลงทะเบียนเข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างโปรไฟล์แบบนี้ เราจะสร้างด้วยการเข้าไปจัดการเหมือนเมื่อกี้ครับเนี่ยครับ จัดการโปรไฟล์ต่างๆนะครับ เข้าไปนะครับ ปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะเกินไปการที่เปิด Google Chrome เยอะเกินไปมันก็ทำให้เครื่องเราช้าได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมันกินแรมนะครับ แรมจะช่วยในการเขาเรียกจัดจัดเก็บคิวประมวลผลนะครับ ถ้าถ้ามันแรมเต็มคิวประมวลผลก็จะเต็มนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องช้าลงนะครับอ่ะมามาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะนี่ครับกดเพิ่มโปรไฟล์ตรงนี้ครับ กดเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับอ่ะสมมติว่าผมลองเอาออกนะครับ มันสามารถคลิกตรงนี้ได้ครับ คลิกตรงนี้ปั๊บแล้วก็กดแก้ไข หรือเอาออกได้นะครับ ผมลบไปเลยอ่าทีนี้การลบนะครับ พอเราลบแล้วเนี่ย พวกประวัติการใช้งานในในในเครื่องนี้นะครับ ในเครื่องคอมเราเนี่ย มันก็จะหายไปด้วยนะครับ พวก password ที่เราเคย เคยลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้กดจำรหัสผ่านในเว็บนั้นๆนะครับ มันก็จะหายไปด้วยนะครับ มันการล็อกอินต่างๆ การล็อกอิน Facebook การล็อกอิน YouTube นะครับ มันก็จะเด้งออกไปด้วยนะครับ เราต้องกลับมาล็อกอินใหม่นะครับอ่ะพอหลังจากที่เราลบออกไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาอ่ามันก็จะมาหน้าต่างนี้ครับ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยครับอ่าผมขออนุญาตพิมพ์อีเมลของตัวเองลงไปนะครับ อ่านี่ครับมันก็พอพอเราพิมพ์อีเมลกับรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้ายินดีต้อนรับนะครับแล้วกดถัดไปนะครับ มันถามว่าจะเปิดการ sync ไหมการ sync ก็คืออ่าจากเครื่องคอมเครื่องอื่นจากโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่นะครับที่เราใช้อีเมลเดียวกันเนี่ยเราจะถ่ายโอนข้อมูลการท่องเว็บพวกนี้เข้ามาไหมนะครับแล้วก็เอามาได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่านี่ครับมันก็จะกลับมาเป็นโปรไฟล์เดิมของเรานะครับ โปรไฟล์ที่เป็นสีดำเหมือนเหมือนครั้งก่อนที่ผมเคยเคยตั้งค่าไว้มันก็กลับมานะครับเพราะว่าเรากด sync นะครับเรากดให้ sync กลับมาอันนี้ที่ขึ้นคำว่าข้อผิดพลาดอันนี้บางท่านก็อาจจะไม่มีนะครับถ้าบางท่านมีเนี่ยก็แสดงว่า เรามี extension หรือส่วนขยายที่เรายังไม่ได้เปิดใช้งานอยู่นะครับบางอันที่เรามีแล้วเราใช้อยู่ตลอดกับกับโปรไฟล์อื่นโปรไฟล์นี้มันก็เด้งขึ้นมาถามว่าจะเปิดใช้งานไหมนะครับของผมก็จะเปิดใช้งานส่วนขยายนะครับ กับอีกอันนึงอันนี้เป็นของ Google Drive นะครับผมก็เปิดใช้งานส่วนขยาย แบบนี้ครับอันนี้คือคือการจัดการนะครับ คราวนี้เวลาเราคลิกลิงก์ครับ เวลาเราคลิกลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้เราเปิดอ่าผมจะปิดอันนี้ไปก่อนนะ อ่า ให้เราเปิดเปิดอ่าโปรไฟล์ที่มีอีเมล อ่าที่เราต้องการนะครับอีเมลขององค์กรสมมุติว่าอันเนี้ยเราต้องการเปิดลิงก์ขององค์กรนะครับเราก็ต้องเปิดโปรไฟล์อันเนี้ยขึ้นมาเป็นอันดับแรกก่อน อ่าเป็นอันล่าสุดนะครับเป็นอันล่าสุด ถ้าเราถ้าเราสลับโปรไฟล์นะครับ สลับโปรไฟล์ไปโปรไฟล์นี้ นะครับ แล้วเราปิดโปรไฟล์นี้ไปนะครับเวลาเรากดลิงก์อะไรก็ตามแต่นะครับลิงก์จะเด้งขึ้นมาเข้าสู่โปรไฟล์นี้ซึ่งโปรไฟล์นี้ไม่ใช่เมลขององค์กร นะครับ ไม่ใช่อีเมลขององค์กรแสดงว่ามันจะไม่เข้าสู่การดำเนินการขององค์กร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเปิดเมลขององค์กรนะครับเราก็จะสลับไปที่เมลขององค์กรก่อนนะครับไปที่โปรไฟล์ขององค์กรเสร็จแล้วก็ปิดอันนี้ไปนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมาไว้นะครับแล้วค่อยกดลิงก์ขึ้นมามันถึงจะมาดำเนินการเข้าสู่ วิธีการการทำงานขององค์กรนะครับของเมลองค์กร อ่ะโอเคครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการจัดการโปรไฟล์นะครับคุณครูท่านไหนมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับก็ สามารถนำคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับตัวอย่างในการจัดการโปรไฟล์ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณครับ